สวัสดีทุกคนนะครับ ผมฟิล์มจาก The Way I Bike เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านกรอเซโลนะครับ ปั่นจักรยานขึ้นมาถึงเมื่อวานนี้ แล้วก็ คืนนี้ก็ตัดสินใจที่จะอยู่อีกคืนนึง เพราะว่าทางค่อนข้างจะทรหดมากเลยไหนๆก็มาแล้วเลย ขออยู่ให้คุ้มสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่ค่อยเดินทางไกลอะไรมากมายก็เลย มีเวลาพอที่จะมาถ่ายคลิปพิเศษให้ทุกคนได้ดูกัน อุปกรณ์ที่ผมใช้ถ่ายภาพถ่ายวีดีโอหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือกล้องตัวหลักที่กำลังถ่ายอยู่นี่ อย่างที่ 2 ก็จะมีเป็นกล้อง GoPro นะครับ อย่างที่ 3 ก็จะเป็น โดรนครับ พูดถึงตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือกล้อง Sony A6600 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลักคือผมจะเอาสะพายติดตัวไว้ตลอดนะครับ เวลาที่ปั่นจักรยาน เวลาที่เราอยากจะถ่ายอะไรเราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายได้เลยทั้งภาพทั้งวิดีโอนะครับ และสำหรับบางช็อตที่ผมคิดว่าควรจะต้องถ่ายภาพตัวเองเพื่อใช้ในการเล่าเรื่องนะครับ ผมก็จะเอากล้องตัวนี้ใส่ขาตั้งกล้องตั้งเอาไว้ แล้วก็ถ่ายภาพเราไว้นะครับ ซึ่งสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถกดอัดได้เลย แล้วก็มาตัดต่อเอาทีหลัง แต่ในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยกล้องตัวนี้สามารถจะตั้งค่าโหมด interval นะครับ หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันก็คือการถ่าย time lapse ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพตัวเองได้ แล้วค่อยมาเลือกเอาว่าจะใช้ภาพไหน และในการถ่ายแบบ time lapse เนี่ยผมก็จะเอามาใช้ถ่าย วิวทิวทัศน์ต่างๆ ทั้ง ทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก หรือว่าถ่ายดาวนะครับ ก็จะทำให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆของบรรยากาศที่เราได้มาเจอของแต่ละที่นะครับ ต่อไปก็มาพูดถึงกล้อง GoPro กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Hero 8 นะครับ ก็ใช้มาได้ 2 ปีแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมก็ยังประทับใจอยู่ เพราะว่า เป็นกันสั่นรุ่นที่ยังใช้งานได้ดีมากๆเลย ช็อตส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้ GoPro ถ่ายก็คือตอนที่กำลังขี่จักรยานนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่น ตอนที่ขี่จักรยานลงเขาเนี่ย มันจะเร็วมากๆ และเราก็จะไม่สามารถใช้อุปกรณ์อื่นถ่ายได้แน่นอน และอย่าง GoPro 8 เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน Hyper Smooth นะครับ และถ้าเราเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ยก็จะทำให้วิดีโอที่ออกมาเนี่ยดูลื่นไหลไม่สั่นไหวนะครับ และนอกจากตอนที่ปั่นจักรยานเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายตอนที่เราเดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆได้อีกด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์ของ GoPro เนี่ยค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยเอา GoPro มาใช้ถ่ายเพิ่มอีกอย่างนะครับ ก็คือเอาไว้เล่าเรื่องราวที่อยากจะเล่าตอนที่เราอยู่ในสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์สุดท้ายที่ผมใช้ก็คือโดรนนะครับ ตัวนี้เป็น Dji รุ่น Mavic Air 2 ซึ่งผมก็ใช้คู่กับ Dji Smart Controller เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใช้คู่กับตัวนี้เราจะต้องใช้คู่กับโทรศัพท์นะครับ แต่อย่างเวลาเราเดินทาง ผมก็ต้องใช้โทรศัพท์ทำนู่นทำนี่ต่างๆ ก็เลยถ้าจะใช้โทรศัพท์มาถ่ายด้วยก็จะไม่ค่อยสะดวก ก็เลยตัดสินใจที่จะใช้คู่กับ Smart Controller นะครับ ช็อตส่วนใหญ่ที่ผมใช้โดรนถ่ายนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นทิวทัศน์ของธรรมชาติต่างๆ เช่น ทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ส่วนกลางคืนถ่ายไม่ได้นะครับพวกดาว ซึ่งพอมีโดรนนะครับก็จะมาช่วยทำให้ได้มุมแปลกใหม่ที่เพิ่มเติมนอกจากที่เวลาเราใช้กล้องหลักถ่าย time-lapse แล้ว นอกจากนั้นโดรนเนี่ยก็จะช่วยถ่ายตอนที่เรากำลังปั่นจักรยานได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็น location เฉพาะที่รู้สึกว่าถ้าเราบินถ่ายตรงนี้นะ มันจะต้องออกมาภาพสวยแน่นอนเลย นี่ก็เป็นอุปกรณ์หลักๆทั้ง 3 อย่างที่ผมพกเอาไปด้วยเวลาปั่นจักรยานเที่ยวเพื่อเอาไว้ใช้ในการถ่ายทำนะครับ แต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องมีอุปกรณ์ครบเซตทั้งหมดเหล่านี้ก็ได้นะครับ อย่างตอนแรกสุดเลยเนี่ยผมก็มีแค่กล้องหลัก 1 ตัว แล้วก็มีกล้อง GoPro อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะออกเดินทางแล้วก็ถ่ายคลิปมาเล่าเรื่องได้แล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ ถ้าเรา คิดว่า สามารถที่จะจัดหามาได้ก็ค่อยมาหาเพิ่มเติมกันทีหลังไปนะครับ ถ้าจะให้แนะนำกันจริงๆเนี่ยสำหรับสายเดินทางท่องเที่ยวด้วยจักรยานเนี่ย เอาแค่ GoPro อย่างเดียวก็สามารถเริ่มต้นที่จะถ่ายทำคลิปได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ที่จะใช้ ถ่ายทำระหว่างที่เดินทางท่องเที่ยวอยู่นะครับ